จับได้นี่
อุ้ยอุ้ย
เอาตัวนี้ก่อนนี่ เห็นอยู่
เห็นไหม
กองแล้วก็
อึ๊บ นี่นี่ตัวนึง นี่นี่ตัวนึง
โอ้
อืม
เยอะเต็มของ
มาแต่ก่อนนี่ยัง จับเอาจับเอาขึ้นผ่า
นี่ละ ขนามาสองสิได้สองสิ
ใส่ขวดรอบสุดท้ายแล้วเมื่อเลยเด้อจ้าบัดนี้
โอ้ยคอยฟาดที่อยู่ห้องเลย
หัวเสียง
อืม
ดีไตนี้ได้เลย
ไปเลยจีหน่อย
แย่หานี่ว่าห่วยห่วย
ขี้ขึ้นแล้ว เออเออเออ แล้วก็ไป
ไปเลยเออดีละ
ไปสุดาผู้ผู้ที่ก็ไม่สองหนึ่งหนึ่งสองต้นคุณ
ตาดูกองยางเขาเลย
ไปบ่ได้สนหยังก็ไปเลย
อันมาผิดนะที่บ่
โอ้ตาตา
หมุนบ่ได้แล้ว โหกันง่ายบ่ง่ายโอ้โห ช่วยต่อไปหนึ่ง
แม่มาง่ายหูแรงเนี่ย
ว่าบ่บ่บ่เป็นชุ่ม
มาทั้งรวมอีกบ่หรือมาซ้ำ
มาแต่ถึง
นอนตื่นขึ้นสี่โมงครึ่งอ้าว ตายเหรอ น้องอยากไปเลย
เดี๋ยวเวลาแล้วครับ นั่งถ่ายจนคำ เดี๋ยวเวลาลาแล้ว
สะพานฮักเลย เอามันบ่ฝนบ่ไปทั้งฝนบ่ได้บ่
ก่อนครับ ได้
เออ
นะ
สะพานเฮามาไต่บ่ได้เด้อนี่ เฮาทั้งคนสั่นขาอยู่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานสิพาหากินกลางคืนเด้อค่ะ มาไต่แมงจีนูนค่ะ ตัวแรกแหกหมานค่ะ
นะ
นี่เด้นี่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 โอ้บ่
เด้เด้เด้
ที่เทิงมา
เด้
เทิงเทิงเทิง
นาน อยู่น้ำตกลำดวนครับ แต่อยู่ผู้ครับ นี่นะ จับได้นี่
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
ลูกขาลูกขาลูกขา
ไม่ใช่หรอ
นี่
ตัวไหวขนาด
โอ้โตเร็วขนาด
เอ้า เดี๋ยวดัง นั่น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 
เออ อุ้ยสูงมากเลย
นี่ดิ หืม
เนี่ย
ถึงอยู่บ่ หืม เอ้า
อีหยัง
บินลงนะบินลงอย่างนี้
นี่จะเสียง
เห็นอยู่บ่
นี่ดิ
คุณดู โอ้ครับ ต่ำๆเลยเออไปแล้ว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  พี่พี่พี่ อืม นะครับ โอ้ จอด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  ฮึ อืมสองตัวเลยนี่นี่ ตัว สวัสดี เบนจิโน่ นี่ดิ ไม่ขึ้น โอ้ ไปเด้อ โอ้ เบื้องต้นนี้ครับนี่ ฮะ พี่ พี่พี่ เอา ไปละ นะ อืม ไปละ
ได้ละ
คุณเด้คุณเด้
เฮ้ย
นี่
นี่ โอเค จับเอามาก่อน
นี่นี่นี่เอาตัวนี้กันนี่
ใส่กระปู
นี่ นี่
ตัวนี้ซอย
อืม เห็นดีป่ะ
เห็นไหมเนาะแน่ลง
เห็นป่ะ นี่เงี้ยนี่นี่ นี่ เออ
เหมาะเลยนะนี่ โอ้คือเหนียวแถมเนาะ โล่ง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  บ่ผิดหวัง
เอาลงเลย
น่ะโล่ง
ไปงานไปตรงไปเลยสิ
ใส่ สองแต้ม
งานอยู่ได้ยินเสียง ไปล่ะ
เบิ่งดินกำลังสิออก
แมงมุมเด้อ
แรงแรงเลย
กองแล้ว
อึ๊บ นี่นี่ตัวนึง นี่นี่ตัวนึง
เสียงใส่หนังอื้ออยู่นี่
หาบ่เห็นอยู่เยอะ
ยินแต่เสียง
สามตัวสี่ตัวกก
ต่ำๆนะครับ ครับตัวนี้ ใช่ละโอ้นี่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  ต่ำๆครับสามโต เห็นบ่นะ
งั้นเมื่อกี้กกละโตเก็บไปละ
นั่นดิ เดี๋ยวแม่นอยู่บ่นะ
นะ
มันบ่แม่น เห็นนะ เอาก่อนเด้อ
เอาเลยเอาเลย
เป็นได้เราเสียได้ตัวนี้
เห็นบ่
โอ้ยเสียเลย อะไรนั่น เอาก็ค่อยๆเฮ็ดนะครับอย่างตัวอื่นบนหล่น ไปส่วนแห้งกับบินลงด้วย
มันขิงบ่ได้ นี่นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง นี่ หมดแล้วป่ะ หมดแล้ว ตัวเครื่องเครื่องหมดแล้ว
อะไร นี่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  ต่ำเลย พี่พี่ เห็นนะ
นั่นนะอุ้ยนั่นอีกตัวนึง ข้างหลังน่ะตัวนึง อ้า
อืมลงเด้อ
สีน้ำซื่อๆ
ลงเสร็จแล้วนี่เด้นี่เด้
ป่าขนาดนั้น <laughs> ไม่ขาเลย อ้าวกกด่วนจัง
อืม เดี๋ยวจำต่ำเลยสิ
นี่เลย เออ
อืม
นี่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 
ลงเลย เอาละ ลงอยู่บ่
ทั้ง โอ้
เฮ้ย เอาล่ะ โอ้ย
ไป
บ่เห็นเลย
พ่อปวก
น้ำมือน้ำสิบินเด้อ อืม
นี่นี่
นั่นนั่น อืมตกแล้วตกแล้ว นี่ สิได้นั่งนี่นี่
นี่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 
เอาเนี่ย
เอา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  เอามือมาได้
อืม
ฮะ
เห็นป่ะ
ลงเพื่อนลงเพื่อน
อืม ใช่ป่ะได้ยินแต่เสียง มันดิ ตกหลายตัวอยู่เลยนี่ เด็ตัวหนึ่ง
อ๋อยางขามาเลยจังได้นี่ตัวนึง อ่ะ ลงแล้ว โอ้ยนี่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  นี่
โอ้น้ำบายบุโร เห็นละ
นี่ไม่มีเลย
นี่บ่ สองตัวตัวนี้
นี่นี่ตัวนึงอ้า
เห็นละ
คงจับอยู่นี่ช่วยเลย
เห็นละ ดูนี่ สบายอย่างดี เออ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 
ละ แล้วทอกวดโคกหนึ่งดิ
เออพอได้ตาใส่เนี่ยเพื่อน
เหมือนแล้วมีออเดอร์ได้จะบอกแล้วได้
ออเดอร์มันมี
ไปกินเขาเลยไปกินเขาไป ยากเลย
พักเวลาก่อน
เนี่ย
ออเดอร์ออเดอร์นี่
สามสี่สองศูนย์ได้อยากเขาสามสี่
กลุ่มเดียวนี่
นี่
แค่ละบอนั่นในถุงน่ะ
โอ้กะทิ
เท่เดียวนางเฮา
เจ๊เจ๊มันหนัก
นี่ของหนัก
นี่
ภาษาถึงนั่งโอ้
ฝีมือล้วนๆ
เอานะ
เสียเขาคือปวดโทษ
ถือนะ
มามาเถียงมันนางขัวกินเบิดมือว่ะ
มันที่ได้เห็นบ่สูงปานนี้
บนมือแล้วจังค่ะ
เมื่อเนี่ยบ่เห็นโอ้ไร
โอ้
คอยโยกคอยโยกคอยโยก
ปล่อยถึงปานนี้ได้แมงกิโนนนี่คุณ
อืม
ปล่อยถึงเลย
ไป อืม
เเครียดเครียด
หลายปวด
อยากบ่อยากเว่าอ้าวพี่แมงกิโนน
อืม
ก็อยากเขาได้ไปหันที่นึง ไปที่ส่ง
นี่บ่นางฝีมือเพิ่น
นี่ล่ะฝีมือขาหน่อย
ใส่อยู่บ่ตัวนี้
บ่ใส่เบิดขึ้นก็บ่เต็ม <laughs> หาจังได๋สิเต็ม
เนาะ
ซอยบันไดก็บินไปเลยเว้ย
กินหุ่นบ้านคืนเฮาออกไปนี่
ออกไปก่อนเถอะ
บินตามก้นตามดากหาซื้อก็บ่เห็น
แค่หน่อยขึ้นเรื่องมันเข้าอยู่เลยเนาะ
เอออันเก่านี่ล่ะมุนไปมุนมาอยู่
พอนะ
มันเตรียมทุกความกดเข้าไปคือเมื่อ
ไม่ได้
โอ้ยเมื่อย
พอละ
โอ้ยเขาที่
พวกนึงอ่ะ
เออว่าคืออะไร
เขาเด็ก เขาเด็กเขาเด็ก กำลังเกียร์อยู่
อืม แซ่บๆนี่
กินโซ่แน่
เคยกินบ่เนี่ยเคยกินบ่ เคยกินบ่
บอกวิธีกินแน่
เคยกินบ่พี่น้อง
ของแท้ได้นี่เด้อ
คุยเลยบ่
เอานะแกะเขานะ
เอ้า เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวเดี๋ยวลงนั่น
อืม
เดี๋ยวไตนี้ได้เลย
แกลงตัว
ตายเลยจีนุ่ย
ไปแกหันว่าห้วยห้วยห้วย
เปิดม่วง
ยังละเออไตนี้
โอ้นี่มัน
บ่ไตดอกโอ้ยมันทีนี้
ไตใส่ขามโดดอยู่
กินก่อน
ไตเนี้ย
บ่ออกซ้ำเนี่ย
ห้วยมันติดคอใส่เลย
ถ้าเปิดท้องให้สิตื่นโอ้
แต่ซ้ำนี่เสียที่แหลกซ้ำนี่ล่ะ
บ่มีเงิน
แต่เสียที่สองเงยว่างนี่
แต่ละบ่เนี่ย
เออ ออกได้
ครับพิเศษเลยบ่มามาจำบ่
ป้อมแต่ละเสือบเลย
หัวหน้าเผ่า
โอ้มันทำได้ทำไม
บรรยากาศธรรมดาเด้อบรรยากาศ
เอาก่อนเว้ยเนาะทำงานก่อนอยู่แล้วล่ะ
เออ บ่จะพยากรณ์อย่างรุ่น
มันขอเด้อ เพิ่นละงานก่อนงานปุ่นเพิ่นเนาะ
ห่วย บ่ได้ บ่ได้เลยนี่หมดหมดหลายแห่ง
มันหยังล่ะ
นี่
สาวนำกว่าปัน เซ็ต
ตัวนี้นะนี่นี่นี่
โอเค
ขอเฮ็ดด้วยแต่หมูสิสิ สิบินนี้
โอ้ปฏิตื่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตื่น เดี๋ยวตัวไหนนี่
ผุนอีกตัวนึงพี่พี่
ฮะ
เฮ้
อืมเอา เดี๋ยวมามามา ได้ป่ะนี่
ลงแล้ว ลงแล้วตัวนึง
นี่บ่
เห็น ฮะ
อืม
จับข้อคอย แล้วตัวหนึ่ง
อยู่ตัวนี้ เห็นบ่
ลงเพื่อน
อืม
ไม่มีที่ละ
มันลงได้ตัวอยู่เลย
โอ้นี่นี่ นี่ มันมาอยู่นี่
อืม
ลงบสุด
แก้วเลย หลอดท้องครับ ใส่ขวดก่อน จูปากขวดละ ใส่น้ำของเพิ่น
นี่ไง
ป้า
บ่น้อยนาเด้อจ้า
อืม
เห็นบ่ แม่นสวยแน่เด้อ
จงโตหัน
เด็ก โอ้มี
โค้งนอกกัน
จ้ะ
โค้งห้าโมงกันครับ
โค้งไปหาหมู ถิ่มหมูแล้วจ้ะบ่แม่นหมูถิ่มแล้วถิ่มหมู
เดินทางอยู่ อืม
แต่ถ้าเบิ่งเนี่ย
โอ้ย อยากบอกที่โน่น
ทาง
ประมาณบ่
ค่อยมานไม่ได้หรอกขวดหนึง
ทางรถมันขึ้นไปผู้
ครับ บ่ประมานบนบ่
เข้ากับน้ำ
จับขวดแล้ว
ไป
ขนาดว่าประมาณ บ่น้ำตาลอย่างนี้เนาะ
อืม
นั่นน่ะ
พี่เข้าไปสิ
เออไปสิ
เพิ่นสิพ่อเข้าไปหนู
แบบบ่ไต่อย่างนี้ได้ แบบจะเข้าบ่ไต่
ยังอาศัยมือก็เห็นอยู่
แบบจะเข้าบ่ไต่เลย
เออจะมีว่าทางเขาเที่ยว
ไอ้ยาวมันบ่เลยยาว เที่ยวเอาเบิด
แล้วมันจะเอาบ่เบิดมันหล่นแล้วมันก็
คิดว่าเองได้หัน
อยู่ข่อยก็บ่มีหมู่
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ กลับบ้านละ พามาเบิ่ง คนมัน โอ้ เยอะเต็มของ
มาแต่ก่อนนี่ยัง จะบอกจะบอกขึ้นผ่า นี่โอ้เขาใจร้ายเถอะ
สวยเลย ถ้าเราพ่อลุง ตัวกดของอยู่บ่
บ่ได้ ถุงเดียวนี่
โอ้โอ้ยออกก็มี
เอาก็มีบ่
อันนี้
บ่น่ามันอยู่ในถุง
นอกของอันนี้นี่
มันมาต่างหาก
บ่
บ่ได้เอาออกจากถุงเด้
โอ้
มัดปากถุงเลยกินลง
นี่นี่นี่ แล้วขี่รถกดมาก็ได้
ลงทางเมื่อ
ร้ายดอก ฮะ โอ้ยร้ายได้
ใช่ละ
นี่นะเอามากวดโคกเดียวเอาทำนี่ละ ถ้าน้ำมาสองสิได้สองสิ
พอได้ปนอยู่บ่เป็นไง
เอ้ยปนอยู่หรอก
ได้ปนอยู่เนาะ
เออ เออมาเสือนี่
ปนอยู่หรอกในปน
มันสิออกสั้นเอาตัวเปิดเปิดออก
โอ้โอ้เราไหลของเราอยู่เด้
อืมไอ้ร้อยกว่านี่ละ
บ่เบิ่งของคือจังหนักๆแน่อยู่
ไอ้มีดไม่ปาดอันนี้นะ
รอบสุดท้ายจ้า
ปาดไม่ยังว่าหอดไปรุ่นกับไก่คืออันไก่
ใส่ขวดรอบสุดท้ายแล้วเมื่อเลยเด้อจ้าบัดนี้
เดี๋ยวเสียงไว้เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมนักล่าถิ่นอีสาน คลิปหน้าพอไหมครับผม
อย่าอย่าไป
ยังก็ช่วงวัดจริงๆเลย
ยังกว่าได้ว่าหน่อย
ย่างย่าง
โอ้
เอาอีกรอบหน้าบ่ทันเต็มอยู่
แม่นบอกว่าหลายเป็นนี่ก็
โอ้ย
<laughs>
ว่า
แต่ได้มาหอนรถแล้วแล้วแล้วแต่มัน
ฮะ
ว่าเดี๋ยวที่ตก
บ่เรื่องตกไป